ครับ
ฮะ
พี่สมพี่สยาโมปะ
ทำไมเขาหน้าคุ้นๆนะ
หนูหนูทำอะไรลูก
ฮะ
พี่สยาโม
จ๋า
ช่องเจ็ดช่อง
อ๋อสยาโม
ใช่พี่
ฮะรู้จักเห
โอ้ my god หนู
สยาโม
รอ
ติดตามเขาอยู่ค่ะ
รู้จักเหรอรู้จักเหรอ
ผมก็ติดตามเหมือนกัน
พี่เขาดังมากในแบบ
ใช่
แพลตฟอร์มแบบ
ใช่ ผมติดตามจากทรง
อินเทอร์เน็ต
อ๋อเหรอ
ผมเขานี่แหละฮะ
โอ้ยเดี๋ยวนะคะ ก็คือรู้จักกันหมดเลยเหรอทำไมป้าทำหน้างง
รู้จักอ้าว
รู้จักไหมคะป้า
ป้ารู้จักไหมคะ
เอาจริงๆ
เออ
ไม่ค่อยดูโซเชียล
อ๋อป้าไม่รู้จัก
โอ้นี่วันนี้มาถ่าย
ถามว่าใครวะมีคนถามว่าใครวะ
อ๋อ ป้าไม่รู้จัก
ใครลูก
สวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ใครลูก
สยามโมนะคะ พี่หนึ่ง
ฮัลโหล
อ๋อขอเสียงปรบ
สวัสดีค่ะ
จ้า
มือให้สยาโมด้วยครับ
สวัสดีค่ะ สยามโมนะคะ
นี่ วันนี้หนูมาทำอะไรลูก
วันนี้หนูมาโปรโมทคอนเสิร์ตค่ะ
อ๋อ
คือ
มาโปรโมท
โอ้โห
ใช่หนูมาโปรโมทคอนเสิร์ต
คอนเสิร์ต
คือหนูเป็นสายแต่งตัวย้อนยุคค่ะ
ค่ะ
แล้วก็วันนี้มาโปรโมทคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรวาลคอนเสิร์ตแห่งกาลเวล
อุ้ย
มากลูก
อ๋อ มา
า
ชุดชุดเข้ากับคอนเสิร์ตเลย
โปรโมท ใช่
ทรงผมก็ได้
อุ๊ยย้อนยุคมาก
หน้าตาก็ใช่
อ่ะแล้วไงดีอ่ะ
แล้วเสียงอะเสียงเสียงเขาได้ไหมฮะ
เสียง ร้องเพลงได้เหรอเนาะ
เราผ่านแบบทดสอบนะคะเรา
ร้องเพอนะป๋า
เออผมไม่รู้เขาร้องเพลงได้ไหม
ต้องมีแบบแบบแบบ
หนูร้อง
ร้องเพอ
ทดสอบอะไรอย่าง
เพลงได้นะคะ
นะป๋า
นี้
ลีโอแบบ
หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบางนาพี่นะ
โอ้โห
โอ้
เขาร้องอย่างนี้เราจะทำอะไรคะเนี่ย
เอาแบบยังไงดีผิงผิงเอาไงดีกลับบ้านเอาไม่ใช่
เราจะทำยังไงดี
อ่า
โอ้โหร้องเพราะด้วยนะเนี่ย
ป้าครับ
ป้า
ป้าคือ
เออ หน้าตาดี เอ้ย
เนาะลูกลูกคนเล็ก
ผิงเปลี่ยนดีกว่า ผิงไม่ต้องมาแล้ว
อ่ะ
อ้าว
เอ้า
กลายเป็นว่า
อยู่สิ
ทุกทุกคนรู้จักครับ
รู้จักไหมคะ
ทุกคนรู้จักน้องสยาโมไหมคะ
ไม่รู้จักอ่ะ มีมีเราไม่รู้จักคนเดียวเหรอ
อ้าวเขารู้จักกันหมดเลยอะป้าป้าป้าลูก
ลุงลุงขอโทษ
ป้าป้า
พี่พี่ดีกว่าค่ะ
ลูกชายคนเล็กเรียก
อ่ะ
ป้าคือผมก็สังเกตมานานแล้วล่ะ คือในเนี้ยมีผมคนเดียวที่ร้องลูกทุ่งอ่ะ มันเป็นไม่ได้ไหมป้าที่แบบจะมีใครสักคนน่ะมาร้องลูกทุ่งคู่ผมอ่ะ
อุ้ย
ไอไอตัวไอตัวนี้ไม่ธรรมดา
ยังไง
ไอตัวนี้ไม่ธรรมดานะ
เพลงเขามีเซอร์ไพรส์อีกแล้วเนี่ยวันแรกเนี่ยแค่แถลงข่าวก็มีเซอร์ไพรส์แล้ว
เออ
นั่นไง
เออ
ก็นี่ไงขนาดนี้ยังเซอร์ไพรส์ขนาดเนี้ยคิดดูเนาะ
อ่า
อันนี้อันนี้สรุปคือเอาขึ้นแล้วเหรอฮะ
เอ้ย อันนี้คือคอนเสิร์ตลูกกรุงไม่ใช่เหรอคะ
มันมีทั้งลูกทุ่งลูกกรุงไงลูก
อ่
อ่
อ๋อ
อ่า
า
า
แล้วคือหมายถึงว่า
นี่ลูกทุ่ง
สมัครไหมคะ
มีแต่พระเอกลูกทุ่งตอนนี้นางเอกไม่มี
เอ้ย ยังไง
ดีไหมครับ
อืม
แม่แม่ๆทุกคนแฟนคลับทุกคนดีไหมฮะ
ใครอยากเห็นน้องโมมีคู่ลูกทุ่งไหมคะ
ดีไหมครับ
เสียงไม่ดังค่ะ เสียงไม่ดังอยากเห็นไหมคะ อ่าป้าป้าต้องเพิ่มแล้วแหละป้าต้อง
ใช่ เราเพิ่มดีกว่าตัดออกเดี๋ยวเราเพิ่มดีกว่าเราตัดออก
วายอวายออ่าได้ไหมป้าได้ไหม
อย่างอย่างน้อย
อ่ะ
พี่พึ่งพุ่มพุ่มพวงดวงจันทร์ก็เป็นหนึ่งในความทรงจำของผม ครั้งหนึ่งเคยเล่นให้พี่พึ่งอยู่ครั้งหนึ่งก่อนที่พี่พึ่งจะออกไปออกอัลบั้มที่เป็นเพลงเร็วนะครับ
อืม
ก็หลังจากพี่พึ่งเสียแล้วรู้สึกว่าเอ้ยถ้าวันนี้พี่พึ่งยังอยู่ เราคงได้มีโอกาสทำเพลงให้พี่พึ่งแน่นอน
อืม
เออเสียงมีความคล้าย
คือจริงๆแล้วค่ะพี่หนึ่ง ถ้ามีใครได้ติดตามคอนเทนต์ของหนูจะมีคอนเทนต์เด่น ก็คือคอนเทนต์ที่ลูกชายของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์หรือว่าพี่เพชรพุ่มพวงอะค่ะ
อ่าน้องเพชรน้องเพชร
ได้มีโอกาสส่งชุด เพราะว่าพี่เพชรจริงๆ ก็คือเหมือนติดตามหนู และพี่เพชรก็มีโอกาสส่งชุดของแม่ผึ้งพุ่มพวงเมื่อ 30 ปีที่แล้วอะค่ะ มีโอกาสให้ให้สยามโมใส่สวมใส่ทำคอนเทนต์ ซึ่งก็แม่ผึ้งเป็นราชินีลูกทุ่งคนหนึ่งที่หนูก็รักและเคารพค่ะ ซึ่งก็ถ้าพี่หนึ่งจะกรุณาให้ หนูร้องเพลงของแม่พึ่งพุ่มพวง
ได้ ได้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  จะได้มาขึ้นคู่มีสายลูกทุ่งสองคน
ได้ไหมคะ เออ
วันนี้เลยไหมวันนี้เลยเหรอ วันนี้เลย
แฟนคลับเรียกร้องบอกวันนี้เลยนะคะ โอ้โหพี่หนึ่งค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่หนึ่ง arrange นิดนึงเนาะอ่าไปแบบว่าเรียบเรียงค่ะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปเพิ่ม
ค่ะ
อ่า โชว์ตอนนี้เลย
ตอนนี้เลยอะโชว์ตอนนี้เลย
แม่ใจร้อนมาก
ใช่ไหม
ยังไงดีคะพี่หนึ่ง
หมายถึงสยาโมหรือว่า
ถ้าหนูนี่ทุกคนน่าจะหนีกลับนะคะพี่หนึ่งทุกคนน่าจะหนีกลับนะคะ
อ๋อ
พี่หนึ่งว่าไง
อะสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่ง
สักอะสักนิดนึงสักนิดนึงลูก
ได้ค่ะ
ค่ะ
อืมเพลงอะไรดีคะถ้าอย่างนั้น แม่แม่อยากฟังอะไรดีคะ คู่เลย
เอางี้เดินเดินขึ้นมายืน
อะ
เอางี้
คู่กันเลยดีไหมจะได้
อะ
ตอนนี้คือความความความ
อยู่ด้วยข้างๆกันนะ
อ่า
หนักใจไม่ได้อยู่ที่พวกเรานะคะอยู่ที่
ใช่
อยู่ที่
ป้านะคะ
อยู่ที่ป้า
ตอนนี้เพราะ
ยัง
ป้าบอ
ว่า
ไงดีครับป้า
กว่ากำลังคิดแล้วในหัวกำลังคิดแล้วนะคะ
กำลังคิดว่าจะทำอะไรดีนะคะ
ใช่ใช่ใช่
อันนี้สยาโมคืนนี้นอนดึกๆเลยนะ
ค่ะ
เดี๋ยวพี่หนึ่งโทรหา
โอเค
ต้องนอนดึกๆนิดนึงนะคะ
เปิดมือถือไว้เลยเปิดมือถือไว้เลย
ไม่งาน
อะ เสียงปรบมือได้เลยนะคะอะสักนิดนึงเนาะอะโอเคค่ะ นี่นี่เซอร์ไพรส์พิเศษเลยนะคะเซอร์ไพรส์พิเศษเลยนะคะ
เพลงอะไรดีล่ะแม่
นี่สบายสบาย
เซอร์ไพรส์เหรอฮะ
เซอร์ไพรส์จริง
อันนี้เรียกเซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ๆเลยค่ะเราทั้งหมดก็ไม่รู้มาก่อนเหมือนกัน
ในในคอนเสิร์ตจะมีเซอร์ไพรส์อีกไหมครับ
มีเซอร์ไพรส์ครับ
เซอร์ไพรส์ตัวผมเองอะนะ
เพลงอะไรอะแม่
อันนี้คือเรามาอะยังไงดีครับป้า
เซอร์ไพรส์จนมันมานั่งสุมหัว
เซอร์ไพรส์มาก
ป๋าบอกว่าตอนนี้นะคะ
อ่า
นัดนัดและมีการนัด
เป็นการอะ
คุยไปก่อนนะคะฟ้าบอกให้เราคุยกันไปก่อน
อะฝั่งนี้ฝั่งนี้มาแอคว่าไง
ครับ
แอคว่าไง
แอก็ไม่มีไม่มีอะไรนะนอกจากอยากจะให้ทุกคนซื้อบัตรกันมาเยอะๆนะ
ใช่ครับ
ระหว่างนี้ที่เขากำลัง
อะ
สุ่มกันอยู่
ใช่
กดเลย
กดบัตร เลยค่ะ
กดบัตรเลย
All Ticket ฮะ
เดี๋ยว
ค่ะ
All Ticket ตอนนี้
มันจะหมดก่อนนะคะ
กดบัตรเลยมีสองรอบใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สองรอบ
สอง
บ่ายสองกับ
ครับ
หกโมง
หกโมง
หก
เย็น
เย็นครับ
โมงเย็นวันที่
วันที่ 30 พฤศจิก
สามสิบพฤศจิ
เสาร์ที่ 30 พฤศจิกายนที่นี่เนาะอ่า
ใช่ครับที่ฟีนิกซ์เลย
ใครที่แบบว่าไม่มั่นใจ
ฟีนิกซ์
อุ๊ย All Ticket กดยังไง
อะอะอะ ยังไง
เดี๋ยวออกจากที่นี่ไปเดินไปเซเว่นนะคะ แล้วบอกว่า
อ๋อ
ใช่
ขอกดบัตรคอนเสิร์ตหนึ่งในจักรว
หนึ่งในจักรวาล
อ่า
าล
นี่ไงเห็นไหม
ต้องซื้อแล้วอะไรอย่าง
ต้องซื้อ
ใช่ใช่
เงี้ย
แล้ว
ต้องซื้อต้องซื้อสิเพราะว่ามาเจอศิลปินเยอะขนาดนี้เนาะ
ครับ
แล้วนี่ก็คือเซอร์ไพรส์ด้วยนะเป็นเซอร์ไพรส์ด้วยนะอะพี่หนึ่งกลับมาแล้วนะคะ
ใช่ เซอร์ไพรส์พี่หนึ่งพี่หนึ่งก็เซอร์ไพรส์แล้วตอนนี้
พี่หนึ่งก็เซอร์ไพรส์เลยค่ะตอนนี้
นี่เดี๋ยวคืนนี้สอง
ไปไปที่เปียโนแล้วฮะ ไปที่เปียโนแล้วฮะ
ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะสองคน
ใช่
อ้าว
อ่า
นี้เตรียมมาเตรียม
ขอเสียงปรบมือให้พี่หนึ่งจักรวาลครับ
เสียงปรบมือค่ะ
แล้วก็ลีโอและ
ทุกท่านที่นี่เลยค่ะ
ขอเสียงปรบมือค่ะ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้น้องๆนะคะ
ใครเริ่มก่อนดีคะ
ฮะพี่เลยแล้วกันครับ Lady First ครับ
หากมีเวลามาเยี่ยมป้านาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ดี
ได้กินไข่ดาว สดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้งอย่าลืมบ้านทุ่ง ที่กินผักบุ้งแกงคั่ว เจอสาวงามทรงอย่าไปลงตามัว ไปคว้ามามัว ระวังตัวหน่อยนะ
ขอบคุณค่ะ
ว้า
ขอเสียงปรบมือด้วยครั บ
ว
ไพเราะมาก
เซอร์ไพรส์มากนะคะ
นี่ขนาดเล่นเล็กๆ
สดๆเลยนะ
ใช่ยังเพราะขนาดนี้นะฮะ
นี่ยังไม่ได้ ใช่ นะคะ
คืนนี้อย่ารีบนอนนะคะ รอรับโทรศัพท์ก่อนนะคะ
เสียงหวานมาก
คืนนี้ต้องไม่รีบนอน
เสียงหวานมากเลยครับ
ใช่ต้องรับโทรศัพท์
เดี๋ยวเอาเบอร์ให้เดี๋ยวเอาเบอร์ให้ป้าไว้
เอาเบอร์ก่อนเลย
อ่ะเดี๋ยวป้าโทร
เที่ยงคืน
ทุก ทุกครึ่งชั่วโมง
ไม่ไม่เชื่อถามถามลีโอ
ค่ะ
ไลน์ลีโอยังมีตีหนึ่งเลยลูก
เมื่อคืนเมื่อคืนป้าโทรมาแต่ผมไม่ได้รับน่าจะกำกำลังจะนอนแล้ว แต่ว่ากำลังจะนอนแบบเช็คไลน์ไปมา
อ่ะ
โทรมาพรุ่งนี้เจอกันนะลูกตอนตีหนึ่ง
ทำงานกลางคืน คำแรก
ทำงานกลางคืนจริง ๆ ครับ
ค่ะ
นี่แหละเราทำงานกันแบบครอบครัวนะครับทำงานกันแบบพี่น้องนะครับ
โอเค ใช่
ก็มีอะไรเราก็โทรหากันได้ตลอดเวลา
ค่ะ ได้นะคะ เรียกว่าตอนนี้นะคะ เสียงปรบมือให้กับเซอร์ไพรส์พิเศษเลยค่ะ แล้วก็ขอเชิญพี่หนึ่งนะคะป้าของเราแล้วก็น้องๆนะคะ เดี๋ยวเราขอถ่ายภาพร่วมกันเล็กน้อยนะคะ ซึ่งตอนนี้ต้องบอกว่าหลาย ๆ คน